เอามา คุณหลานมานั่งตรงนี้ก็ได้ คุณหลานมานั่งตรงนี้คนหนึ่งมา มาสวัสดี
หนูไม่
มาคุณหลานหันหน้ามาทางนี้นะจ๊ะ มา นี่นะคุณหลานมานั่งตรงนี้เดี๋ยวยายเหยียบโต๊ะอี้ให้มา คุณหลานลุกก่อนคุณหลานลุกก่อนคุณหลานลุกแป๊บหนึ่ง คุณหลานลุกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายทำให้นะมา นั่งเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ลุกแป๊บสิมาเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้แล้วหลานอยากได้อะไร เอานี่มา มา
อ้า
มา ทำกันมา นี่จ้ะ มาของน้องอันไหนของยายนี่ของยายนะจ๊ะ มาสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋ากันก่อนหวานสวัสดีจ้าก่อน แล้วปืนกาวหนูล่ะ
น้ำมันนี้ ง่ายนะ
ปืนกาว
แบตมันใกล้หมด
อ่ะใช้ได้ปะไม่ได้นะพอใช้อยู่เนาะมา
ไม่
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
มัน ไม่พอใช้อ่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอากาว
สมัยก่อนหนูเอาไฟแช็กมาจุดใส่กาวแท่งแล้วรอให้มันละลายก่อน
อ๋อ
สักพักหนึ่งแล้วก็มาทา แล้วก็มาแปะ
อ๋อ อ๋อ มาวันนี้ น้องน้อยน้องน้อยทั้งสองคนน้องอะไรนะลูกทำดีๆเดี๋ยวโป๊อายเขา น้องแอดมิน กับน้องแอดวานจะมานำเสนอวิธีการปลูกต้นไม้ มายายพินจะมาทำคลิปสอนหลานปลูกต้นไม้กันนะจ๊ะนี่จ้ะอันนี้ที่ว่า ริบบิ้นชาลีอ่ะที่ยายพินตัดไว้วันนั้นนางามแล้วที่หลานจ้องแงจ้องแงวันนั้นร้องจะเอาสวยๆอ่ะ วิธีการปลูกสามต้นทำยังไงมาเดี๋ยวยายสอนนี่ของยายนะ อันนี้ตะกร้ายายนะ
คนด้วยสิทำไมไม่คน
ขอของคนก่อนต้องคนก่อนจุ๊ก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 น้องมีนปลูกเป็นไหมลูก
กูก็เป็นอยู่นะ
นี่ยายปลูกให้ดูก่อนนะแล้วหลานต้องปลูกเองนะปลูกไม้ให้หลานดูนะ ตะกร้าหนึ่งอะตะกร้าขนาดนี้ยายพินจะใช้3กระถางกระถาง4นิ้วนะจ๊ะนี่จ้ะใช้กาบมะพร้าวรองก้นหลุมนิดหน่อย ที่การปลูกไม่ยากเลยเนี่ยจ้ะเดี๋ยวนั้นยายพินสอนชำไปแล้ว
โอ้ ง่าย
ง่ายๆเดี๋ยวยายทำก่อนเดี๋ยวยายทำก่อนเดี๋ยวหลานให้ทำ เดี๋ยวนี้คิวละยายก่อนนะเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวปลูกของยายก่อนนี่จึ๊บเนี่ย วิธีการนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินปลูกให้ดูนะ3เนี่ยถ้ากระถางใหญ่อย่างเงี้ยปลูก3กระถางมันจะพอดีเลยจ้ะ
พอดีมันหลุด
กระถาง8นิ้วอ่ะจะใช้ไอเนี่ย4นิ้ว3กระถางพอดีเลยจ้ะจะได้เต็มพอดีเลยจึ๊บเนี่ยเต็มพอดีจึ๊บแค่นี้นะจ๊ะ
วิ
อัดให้เต็มจ้ะแค่นี้แล้วเราก็จัดให้เรียบร้อยแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็ไปแขวนก็จะสวยจ้ะนี่เห็นไหม ใส่สีมันจะแน่นไปจ้ะแล้วก็รดน้ำน้ำยาเร่งรากยายพินเตรียมไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ น้องมินนั่งให้ดีนะเด็กน้อยอสัน
ท่านจงจำไว้
นี่
แต่น้ำลาย
แค่นี้นะเสร็จแล้วนะอ่ะตอนนี้มารอบน้องหวานปลูกมาน้องหวานคิวน้องหวานปลูกน้องหวานปลูกยังไง อ่ะเอามาจึ๊บ
วูวี่ที่เหลือ
บูบี้ มาเอามาเธอมาอยู่นี้เธอมาลงในนี้
มันอยู่ในกระถาง คุณยาย
จ๋าเดี๋ยวให้พี่หวานปลูกแป๊บเดี๋ยวถึงคิวน้องจ้ะอ๋อมันติดผมติดผม โอเคโอเคจะมาเคจะมาเคจะมาเคติดติดติดมาอ่ะอีกอันหนึ่งอีกลูกหนึ่งอ่ะลูกไหน อีกลูกหนึ่งอ่ะลูกนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะจ๊ะ กี่ขวดหนูอายุกี่ขวดแล้วหนูปลูกต้นไม้ได้เนี่ย
7 ขวบ
7 ขวดก็ปลูกต้นไม้ได้พอไหมเอา3 ลูกพอไหมหรือเอาอีกลูกหนึ่ง มันพอแล้วใช่ไหมจ๊ะ นี่จ้ะพอได้อย่างนี้แล้วของน้องหวานปลูกไม่ค่อยเรียบร้อยนี่นะ เพิ่มมูลค่าต้นไม้นะจ๊ะถ้าปลูกได้อย่างนี้แล้วนะจ๊ะเราอีนี้ของน้องหวานปลูกไม่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ได้แล้วเราจะเพิ่มมูลค่าต้นไม้เราต้องเอาตุ๊กตามาใส่ทำยังไง เอาตุ๊กตามาใส่ตุ๊กตาทำยังไง มันจะน่ารักไหมนี่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเอาปืนกาวมายิง
โอ้ย
พอไหมกาวพอไหม
จะรู้ไหมเนี่ย
จะรู้ไหมมาเดี๋ยวยายจับให้มา
ปริมาณกาวก็มีพออยู่เนี่ย
ปริมาณกาวก็มีพออยู่เนี่ยมา นี่นะจ๊ะ
ไม่ใช่เปิดแล้วมันบีบได้เลยต้องรอสักพักก่อนให้มัน
อ่ะ
ทำความร้อนก่อน
จ้ะเอายายก็ไม่รู้ยายก็ไม่ได้เรียนมาโปรดสังเกตนะจ๊ะน้องหวานจะพูดรอลิงรอเรือริ้นอ่อนมากจ้ะ สวัสดีครับสิ พ่อแม่พี่น้อง ไม่ใช่ มาฟังผมร้องกันสักหน่อย
ร้อนหน่อย
สวัสดีน้อยๆที่ยืนไข่ห้อยรับฟัง มา
สวัสดีน้อยๆที่ยืนไก่ห้อยรับฟัง
นะน้องน้องนั่งอย่าโป๊นะเดี๋ยวคนเห็นอะไรหมดนะจ๊ะอ่ะน้องมินยืนสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้น้องมินจะมานำเสนอวิธี
การปลูกต้นไม้
อีนี้มันสคริปต์ไม่มีการท่องก่อนนะจ๊ะน้องมินคิดด้วยตัวเองนะจ๊ะ และโตขึ้นปลูกได้แล้วจะเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรจ๊ะนั่งดีๆนะอย่าโป๊นะจ๊ะ
สวัสดีน้อ ยๆที่ไข่ห้อยเอาไปขาย
เอาไปขายมาน้องมินปลูกเป็นไหมจ๊ะ น้องมินจะปลูกได้ตัวเองใช่ไหมจ๊ะมาใช้3
สวัสดีน้อยๆให้
ก้อนเหมือนกันจ้ะทำยังไงที่คุณยายสอนคว่ำแล้วนิ้วแหย่โป๊ะอย่าดึงนะอันนิ้วแหย่มา ปึ๊บอ๋อเดี๋ยวก่อนนะก่อนกระถางนี้ไม่มีรูจ้ะน้องแหย่ไม่ได้นะเดี๋ยวยายพินแหย่ให้นะอันนี้กระถางไม่มีรูจ้ะ เดี๋ยวยายเอาออกให้ก่อนเนาะ เพราะว่าแรงน้องไม่พอจ้ะถ้ากระถาง
อูวี่
มันจะบูบี้อ่ะบูบี้ มาเดี๋ยวยายดูกระถางที่มีรูนะจ๊ะ อันนี้ไม่มีรูเลย อันนี้อ่ะอันนี้คว่ำลงอ่ะน้องเอากระถางที่มีรูอ่ะนิ้วแย่ยังไงอ่ะ จุ๊อ่ะ
โอ้โหเละเลยรถเละเละ
น้องเก่งมากนะจ๊ะน้องอายุกี่ขวดแล้วปลูกต้นไม้ได้อ่ะ
แม่ยา
กี่ขวบน้องอยู่ชั้นไหนแล้ว
พ่อแม่ 2/1
อ๋อ2/1น้องอายุ4 ขวบแล้วจะเอามาอันนี้ ยายเคาะให้ปึ๊บ อ่ะ เพราะว่ากระถางมันไม่มีรูนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่จ้ะ
แมงปอ
ปึ๊บโอ้โหค่อยๆเดี๋ยวยับหมดจ้ะพอแล้วจ้ะแน่นแล้วจ้ะ อย่าทำเดี๋ยวมันไม่เรียบร้อยลูกเนี่ย วิธีการปลูกต้นไม้นะจ๊ะสอนหลานปลูก
เมื่อกี้ตะขาบอะ
แล้วตัวน้องน้อยล่ะการ์ตูนน้องน้อยอ่ะ
เมื่อ กี้มันจะขาดหนูก็ต้อง
ไอ้ ตะเข็บตะเข็บลูกตะเข็บไม่มีพิษลูกตะเข็บไม่ต้องหนีลูกตะเข็บตะเข็บไม่ใช่ตะขาบลูก อันนี้คือสาวน้อยนะจ๊ะเอาสาวน้อยเอาไว้ตรงไหนเอาสาวน้อยไว้ตรงไหน สาวน้อยเอามาไว้ตรงไหน
เอ้ย
เอาร้อนยัง อ่ะเดี๋ยวส่องนี่ส่องนี่ส่องนี่อ่ะ ถ้าใช้ปืนกาวเด็กจะเล่นปืนกาวต้องระวังนะจ๊ะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูนะจ๊ะนี่จ้ะ
แต่หนูทำไม่ได้หรอก หนูเป็นพี่อสองแล้วแต่หนูยังทำไม่เป็น
อ้าวเดี๋ยวเอาตุ๊กตามาเดี๋ยวให้พี่หวานทำให้น้องน้อย
หนู ยังมา
บอกยุกกันอยู่กันบอกพี่หวานว่ายังไงทำให้น้องน้อยบอกพี่หวานขอร้องพี่หวานยังไง
ขอร้องพี่วานช่วยทำหน่อย
จ้ะพี่หวานขาสิ
แต่หนูเคยโดนกาวหรอก ลวกเลย
การเล่นกาวร้อนนี่ต้องให้ผู้ใหญ่ดูด้วยนะจ๊ะถ้าผู้ใหญ่ไม่ดูมันจะมีอันตรายใช่ไหมครับรถร้าน
ใช่
ถ้าโดนปืนกาวแล้วมันจะเป็นยังไง
พอง
อ๋อ
มือพองเหมือนโดนกระทะ
นี่จ้ะ นี่คือการเพิ่มมูลค่าของน้องน้อยนะจ๊ะ
โอเค นี่คือการที่มันอยู่บนกระทะ
เคยไปโดนเลย มาที่โดนกล้องสิไม้โดนกล้องมาให้โดนกล้องให้เข้ากล้องหน่อยลูก
มาเด้อ วิ่
นั่ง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 แล้วมันสวยที่สุดไหมคะ
ใส่ที่สุดเลย
ว่ายนั่งโป๊ะโละโป๊ะโละยืนก่อนคนนี้ต้องยืนคนนี้นั่งไม่ได้เพราะกระโปรงโป๊ะ และของยายไม่มีตุ๊กตาเลย เสียใจ ถ้ามีสตังค์จะซื้อให้ยายไหมตุ๊กตา ขายไหมเนี่ยอันนี้ขายไหมถ้ามีคนซื้อขายไหม
ข่าว
กี่บาท
10 บาท
แล้วจะเอาสตังค์ไปทำอะไรจ๊ะ
ของหนูขายประมาณ 80,000 80,000 80,000 80,000 9,000
นี่นะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆมา
สนใจซื้อได้
สนใจซื้อได้สำหรับเพื่อน
แต่ต้องจ่ายเท่าราคานั้นไม่งั้น ไม่ได้ซื้อไปแน่
สำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะช่วงนี้โรงเรียนปิดกันหลายวันนะ
แม่แต่คน
มาหาซื้อต้นไม้ได้แล้วก็มาสามารถทำอย่างนี้ได้นะจ๊ะเพิ่มมูลค่า และจะทำให้เด็กห่างจากทีวีหรือห่างจากเกมได้จ้ะ จากที่ไปเล่นเกมก็มาเล่นปลูกต้นไม้ได้จ้ะ จ้ะน่ารักมากนะจ๊ะจากต้นไม้ราคากระถางละ5 บาท10 บาทแล้วพอมาทำอย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ขายที่100 บาทมีใครซื้อไหมจ๊ะ
ไม่มี
มีครับ50 บาทครับ
50 บาท
ผม 8,000 80,000 ล้านเยน
ขอบคุณก่อนขอบคุณแฟนคลับก่อนที่มีติดตามรับชมเราอ่ะ
ขอบคุณค่ะที่มีติดตามรับชมค่ะ
อย่าเลิกกระโปรงที่มันอายเขา เลิกไม่ได้ ฝาก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย เอ๊ะสำหรับแฟนคลับยายพินนะมีลูกมีหลานไม่รู้จะทำอะไรไปไหนกันนะ จ้ะโอเคแจ่มแค่นี้นะลูก
ตัวไหนที่แม่ตัวไหนลูก
เดี๋ยวยายดูที่ไอ้หมวกอันนี้มันไม่ตรงมันบิดได้ปะอ๋อมันไม่ได้ มายืนถ่ายรูปก่อนมายายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ